ค่ะ สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเครื่องมือสองมีมาลงเพิ่มนะคะ มีราคา standard นะคะ ราคา standard เริ่มต้นเลย แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้รวมจัดส่งนะคะ เราจะแต่งเปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนข้างในให้ใหม่หมดเลยนะคะ ถ้าไม่ติดชุดร่อนเสริมนะคะ เรามีติดชุดร่อนเสริมให้ มีชุดร่อนบน มีชุดร่อนล่างติดเสริมให้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเอาไปใช้งานนะคะ ตัวนี้เราจะทำความสะอาดแล้วก็จะปรับแต่งนะคะ จะเปลี่ยนอะไหล่ข้างในให้ลูกค้าใหม่หมดเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้เครื่องมือสองนะคะ ไปใช้งานสีข้าวนะคะ สีข้าวรับจ้างนะคะ หรือว่าสีข้าวใช้ในครัวเรือนนะคะ ราคาเบาๆ เราแนะนำเป็นเครื่องมือสองนะคะ ใช้งานได้เหมือนกันกับเครื่องมือหนึ่งเลย เพราะว่าช่างตุ้มจะทำการดัดแปลงนะคะ เปลี่ยนอะไหล่ข้างในพร้อมทั้งเทสระบบให้ก่อนจัดส่งนะคะ ค่ะ ท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้เครื่องมือสองนะคะ ราคาเบาๆไปใช้งาน รบกวนโทรมาสอบถามนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะคะ เรารับประกันมอเตอร์ให้กับเหมือนกับเครื่องมือหนึ่งเลยนะคะ รับประกันมอเตอร์ให้ทุกตัวนะคะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ